คุณจำได้ไหมว่ากองถ่าย The Hunger Game Catching Fire เรายกกองถ่ายไปที่ปทุมธานีลำลูกกา
อ่าฮะ
ซึ่งอาหารกองถ่ายก็แย่มากมันเป็นกระเพราอะนะกระเพรามันใส่ข้าวโพดอ่อนไม่อร่อยเลยผมไม่ค่อยอยากจะทานมันระคายคอเหลือเกินน่ะบางทีก็ใส่ถั่วฝักยาวแล้วข้าวกล่องกองถ่ายคิดดู
อ่าฮะ เออ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะบางทีฉันก็เออให้คุณแม่ทำกับข้าวไปให้นะแต่บางทีฉันก็อยากจะมีอารมณ์ที่เออกินอาหารกล่องบ้างคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับผัดกระเพราบ้างเพราะว่าที่บ้านฉันจะมีปัญหาตลอดเลย
ผมติดใจตรงที่ว่าพริกน้ำปลาน่ะมันได้น้อยเกินไปช้อนพลาสติกก็ค่อนข้างที่จะงอนะ
เออใช่
แล้วก็สำคัญผมแพ้แพ้ถั่วฝักยาวด้วยแหละ
อ๋อ
ถั่วฝักยาวมันระคายคอจริงๆเลยรสชาติมันแย่มากๆเลยซึ่ง
อือ โอ้
ข้าวกองกองถ่ายต้องยอมรับว่าข้าวก็หุงแข็งหุงตั้งแต่เช้ากินตอนตีสี่มันจะอร่อยได้ยังไงล่ะครับคิดดูแต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าสนุกมาก
โอ้ เออแต่ฉันก็ว่านะสำหรับเรื่องผัดกะเพรานั้นเนี่ยฉันก็เอ่อเห็นใจพวกแม่ค้านะที่เขาจะใส่เอ่ออย่างอื่นลงไปคุณคิดว่าอย่างไรล่ะอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นอะไรล่ะหัวหอมหัวใหญ่ไหมคือฉันก็ไม่รู้มันกลมๆดีนะแล้วฉันก็
ผมว่าน้ำมันหอยมันระคายคอนะผมอยากได้น้ำมันบิลลี่มากกว่า
อ๋อ อ๋อคุณเหมียวว่าพูดอย่างนี้ดีกว่านะฉันคลายตัวตา
ฟังผมหน่อยสิผมพูดถึงกระเพราอยู่นะคุณให้ความสำคัญอะไรมากเกินไปกับสิ่งเหล่านั้นน่ะ
เอ้ย
ดูสิผมอุตส่าห์มานั่งคุยกับคุณตั้งนานสองนานเรื่องเด็ก
ฉันฉันเข้าใจตรงนี้นะเรื่องที่แบบอ๋อ
อย่าเถียงผมนะให้คุณไม่เคยฟังผมเลย
คุณคุณใจ ฉันก็ยื่นมือออกไปอย่างนี้คุณเห็นไหมอ๋อคุณฉันจะบอกว่าอย่างไงล่ะเนี่ยพลังขึ้นเต่าอ่ะฉันก็บอกคุณแล้วหลายครั้งแล้ว
ให้แต่โอเค ดูสิดูโลโก้ข้างหลังสิไฟไหม้หมดแล้ว
ก็ระเบิดใส่หน้า อ๋อคุณไม่ฟังฉันเลย
ฉันผมฟังอยู่
ฉันเบื่อจริงๆแล้วแบมือแล้วก็สลับมือกันอย่างนี้ตลอดเวลา
อืม
ฉันจะทำยังไงดีล่ะ
โอเคคุณแบมือ
ฮะฉันก็ดีแล้วฉันก็ว่าดีฮะมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยฮะ
คุณมีมือคุณก็โชว์มือของคุณไปสิ
อ๋อคุณอ้าวเอาสิคะอ้าวมา
บ้าจริงๆเลย